I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, 'cause you got.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @MeloTopUp อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนแนวทางการเล่นเทลใน patch ล่าสุดนี้นะครับ จะสอนตั้งแต่การยืนเลนนะครับผมการหาเงิน การเดินเกม แล้วก็ตำแหน่งยืนใน teamfight ตำแหน่งยืนในเลนนะครับผมหรือว่าจะสอนแทบจะทุกๆอย่างในการเล่นเทลเลยนะครับผมก็ใครที่กำลังฝึกเล่นเทลหรือใครเป็น main เทลอยู่แล้วเนี่ยก็ ดูคลิปนี้ได้นะครับ หรือใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ก็แชร์ความรู้กันนะครับ ผมจะได้แบบคนที่กำลังฝึกเล่นเทลเนี่ยก็จะได้รู้เทคนิคเพิ่มเติมในการเล่นเทลนะครับผมโอเค และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับสำหรับพลังแฝงเนี่ยก็จะแปลกไปนิดนึงนะครับ จะใช้เป็น Curse of Death นะครับทำไมถึงใช้ Curse of Death นะครับ Curse of Death เนี่ยมันยิง 3 ทีแล้วมันก็จะติด Curse of Death ใช่ปะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันจะแรงมากๆ ตอนเรายิง 3 ทีเนี่ย carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับผมตั้งแต่เวล1เลยนะครับ มันก็เลยทำให้เทลเนี่ยยืนเลนเก่งขึ้นนะครับ ผมจะไม่ใช้พลังแฝงตายเกิด หรือพลังแฝงเงินนะครับ ก็จะใช้พลังแฝงนี้นะครับ เพื่อจะทำให้เทลเนี่ยมันเก่งในเลนมากขึ้น แล้วก็ damage ต้นเกมเนี่ยคือมีมากขึ้นนั่นแหละนะครับผม ส่วนเซตไอเทมเนี่ยก็น่าจะเป็นเซตเดิมนะครับผมเซตนี้ก็น่าจะเป็นหลายๆ คนใช้เซตนี้อยู่นะครับผมคิดว่า น่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดสำหรับเทลแล้วนะครับ ส่วนรูนเนี่ยก็จะเป็นรูน crit 16นะครับผมก็ ไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ Rampage นะครับ ใช้ crit 16เนี่ยผมแนะนำว่ามันดีแล้วนะครับสำหรับตัวของเทลเนาะโอเคก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทางการเล่นเทล carry ใน patch ล่าสุดนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะเห็นอะไรไหมครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีตัวลงถึง4ตัวนะครับมีทาจิอันเลนซาต้าเพนนะครับซึ่งผมจะยืนยังไงดีกว่าเกมนี้แต่ผมจะพยายามยืนให้มัน safe ที่สุดนะครับผมก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าผมเป็นร้อนในนะครับผมมันค่อนข้างที่จะพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ โอเคมาถึงเนี่ยการยืนเลนของเราเนี่ยเราจะใช้ skill หนึ่งแล้วก็ poke ก่อนนะครับผมก็ไม่ใช่ poke ก็เป็นการยิงให้มันติด Curse of Death นะครับ เท่านี้ก็เป็นการสร้าง damage ถ้าเกิดไอ้ทาจิมันไม่อยู่นะคือผมวัดไปแล้วนะครับผม ตัวผมมันค่อนข้างที่จะสู้ไฮยาเตะได้อยู่นะครับก็จะยิงให้มันมากกว่านี้นะ เราใช้ระยะของเราเนี่ย ให้ได้เปรียบนะครับตัวเรามันยิงไกลใช่ป่ะเนี่ยเราใช้ระยะยิงไกลๆเลยนะครับผม ยิงไป ยิง skill 2ไปโอ้โห first blood เป็นของเรานะทุกคนโอ้โหอย่างนี้แจ่มเลย อย่างนี้ก็ผมรวยไวเลยนะเนี่ยช็อตเนี้ย เคลียร์ไปเลยนะครับผมเอาพลังแฝง minion kill มาด้วยนะครับเพราะว่าเทลมันเป็นตัวที่เคลียร์เลนช้านะครับ เราก็ต้องใช้พลังแฝง minion kill ช่วยนะครับผมก็จะ ทำให้เคลียร์สบายขึ้นนะครับ ก็พยายามยืนยิงในระยะของเรานะครับอย่าเข้าไปเยอะนะครับเพราะว่า แล้วก็อย่าเข้าไปในระยะ skill ของซาต้าด้วยนะครับเราจำระยะเขาไว้นะถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วแห้งได้เอาหอเพนมาช็อตนี้โอ้โหปาด2ผมไม่น่ารอดแต่ผมยังรอดอยู่นะครับอ้ออย่างนี้ไม่รอดละบ๊ายบายโอ้โหแล้วผม flicker เรียบ นะครับ flicker ก็ไม่รอดนะ แล้วยังไงมวย เอาเพนมาได้ไหม ไม่ได้ด้วย เราติ๊กบอกเพื่อนนะครับว่าให้มาเอา dark นะครับเพราะว่ามันน่าจะเอาง่ายกว่านะเพราะว่าผมไม่อยากเดินลงไปไกลนะครับตัวเราเนี่ยมันขาตายนะครับเดินไปแบบผมไม่ค่อยอยากเดินเยอะนะครับเล่นเทลในช่วงต้นเกมนะผมจะโฟกัสการหาเงินไปก่อนนะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันต้องใช้ของนะครับมันถึงจะเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราโฟกัสเรื่องการเงินก่อนนะครับในช่วงแรกเนาะก็การเดินเติมเพื่อนเนี่ยก็เป็นเรื่องรองนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเขาบวกกันใกล้ๆที่เราอยู่เนี่ยเราก็เดินไปช่วยได้นะครับแต่แบบโอ้โหถ้าจะเดินไกลๆแล้วเดินไปช่วยเพื่อนเนี่ยผมแนะนำว่าให้ฟาร์มหาเงินดีกว่านะครับเนี่ยอย่างเงี้ย creep ชนมาเรารีบฟาร์มเลยนะครับแต่ก็ระวังซาต้าด้วยนะครับเพราะว่าซาต้าเนี่ยมันจะบินเราได้ตลอดนะ โอเคถ้าเรามี skill หนึ่งเนี่ยเราก็ค่อยกล้าเข้าไปยิงทีหนึ่งนะครับก็พยายามใช้ skill 2ช่วยเคลียร์ด้วยนะครับผม สำหรับ skill 1ของเทลนะครับจะเป็นการเปิด Eagle Eye นะครับโอ้ย ใจเย็นๆเพื่อนขออธิบาย skill หน่อยได้บอใจเย็นนะไฮยาเตะค่อยๆคุยกันนะคือผมตัวคนเดียวนะอย่าลุมกันเลย <laughs> skill หนึ่งก็จะเป็นการเปิดนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายเวทเพิ่มเติมด้วยนะแล้วก็สร้าง ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับแต่ว่าความเสียหายเวทเนี่ยจะไม่สามารถติดคีได้นะครับผมส่วน skill 2เนี่ยจะทำการยิงธนูออกไปแล้วก็จะ slow ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับส่วน ulti ก็จะเป็นการ stun เนาะ stun เนี่ยเราก็กัน CC ด้วยนะครับสำหรับตัวของ ulti ของเทลนะครับ ก็เวลาที่เราจะโดน stun หรือว่าโดนอะไรเนี่ยเรากด ulti สวนนะครับแล้วเราก็จะไม่โดน stun แล้วเราก็ค่อยวิ่งหรือไม่ก็จะสู้ก็ได้นะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับผม โอเคผมค่อนข้างที่จะฟาร์มได้ดีอยู่นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ก็หลบฟาร์มได้ค่อนข้างดีนะครับ เราจะเอาไฮยาเตะธนูวืดแต่ไม่เป็นไรไหวอยู่นะครับดู damage ของผมนะ แต่มันลุมนะครับก็ผมว่าน่าจะไม่รอดนะ น่าจะไม่รอดหรือเปล่า ยิงมันไปหน่อยแล้วกันเพื่อนผมยังไม่มาสักทีว่ะเรียบร้อยครับผมแตกไป <laughs> เพื่อนมาแล้วนะเอายังไงเพื่อน ซัดหน่อยดิเอาคืน ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ จังหวะนี้เราก็วิ่งมาเคลียร์กลางเลยนะครับโอ้โหแต่ได้ creep แค่ตัวเดียวนะเพราะว่าเราขึ้นบนไปเนี่ยคือ มันไม่ได้ creep แล้วนะครับเพราะว่าเพื่อนเราอยู่บนแล้วนะก็เวลาที่เรากลับบ้านนะครับแล้วก็วิ่งไปเลนที่เพื่อนไม่อยู่นะครับเพื่อจะไปเอา wave นะครับ เกาะประมาณแล้วเนาะเพื่อไม่ให้เงินเรามันขาดนะครับถ้าเกิดเราเสีย wave ไปสัก wave เนี่ย เงินเราเนี่ยก็จะตามเป็นหลายร้อยเลยนะครับ เนี่ยเราก็ยิงแค่นี้พอนะครับไม่ต้องเข้าไปลึกนะเพราะว่าเราไม่เห็นใครเลยนะครับสำหรับฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยการเล่นอย่างเงี้ยต้องมีคนเห็นปะมันมีคนนะครับ เพนมานะเราก็ยืนแบบให้เขาล้วงยากที่สุดนะครับให้เขาเนี่ยเข้ามาล้วงเราลึกๆเผื่อจะมีโอกาสที่จะสวนได้นะครับแต่ตอนนี้เพื่อนเราต้องรีบมาแล้วนะ โอ้โหใจเย็นป่ะเพื่อนเฮ้ยรวบสวยนะช็อตนี้ผมยิง ยิง ulti ไม่ทันนะครับ เอาไงทาจิดีกว่านะครับผมทาจิเนี่ยน่าจะไม่รอดผมยิงฟรีรอ skill หนึ่งมาแล้วโบะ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 เรียบร้อยครับผม ก็มาดิครับล้วงแบบหิวอะแบบหิวผมก็โดนไปนะ <laughs> ไม่ต้องออกไปนะครับ เทคนิคเจอตัวล้วงนะครับเราไม่ต้องออกไปแล้วเขาก็เข้ามาเองนะครับผม ก็ง่ายๆนะก็คือการแก้เกมง่ายๆเลยนะครับ ก็หรือไม่ก็ล่อให้เขาหิวเราเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็เข้ามานะครับผมแล้วเราก็ค่อย ยิงในตำแหน่งที่มันปลอดภัยแล้วเขาเนี่ยเล่นแบบเสี่ยงนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบมากขึ้นเนาะ โอเคตอนนี้ป้อมบนเราแตกนะครับก็จะเริ่มเดินเกมแล้วนะครับผมก็ถ้าเกิด carry เนี่ยพังป้อมได้แล้วเนี่ยก็พยายามเปลี่ยนเลนไปเลนที่มันมีป้อมนะครับก็เทคนิคการเล่น carry เนี่ยน่าจะใช้ได้แทบทุกตัวเลยนะครับผมสำหรับเทคนิคนี้นะก็ทุกตัวเลยดีกว่านะครับผม เนี่ยเห็นปะเราเดินมาแล้วได้ป้อมอีกนะครับผมก็เดี๋ยวน่าจะต้องกลับบนนะครับเพราะว่าเลนบนเนี่ยไม่มีคนกันนะครับแล้วเลนล่างเนี่ยเราน่าจะได้ป้อมอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องไปนะครับผม แต่ผมคิดว่าไปป้อมบนก็ไม่น่าจะกันได้นะครับซึ่งน่าจะต้องปล่อยป้อมนี้ไปนะครับเพราะว่า มันน่าจะแตกแล้วนะเพราะว่าถ้าผมไปเนี่ยผมว่ากันไม่ไหวอยู่ดีนะครับผม ก็รอเขานะครับ ไฮยาเตะ warp ไปแล้วเนาะ แต่น่าจะมีเพนนะเพราะว่าเพนน่าจะมาเอามังกรเล็กนะครับซึ่งผมก็ ไม่ไปนะครับก็กลับ เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับถ้าเกิดเราไปตี creep ตรงนั้นนะเห็น creep ข้างบนปะ มีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับผม เราเอาได้เลยปะ โอเค ไม่ได้นะครับ เหมือนว่าฟลอเรนติโนเราเนี่ยจะอยากได้มังกรเล็กนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ต้องเดินนำหน้าเขานะให้เขาเดินนำนะครับว่าเขาต้องการจะทำอะไร ส่วนเราเนี่ยก็แค่ตามไปเติม damage นะครับผมก็หน้าที่ของ carry เนาะไม่ใช่แบบตัวเปิดป่าเปิดพุ่มเปิดไฟนะครับเล่น carry แล้วแบบ flick เข้าไปเปิด ulti ยิงอย่างเทลเงี้ยอันนี้คือฮานะครับผมอย่าไปหาทำนะแต่คงไม่มีคนทำหรอกผมก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> อย่างเกมนี้นะครับเราแค่เดินหลุดตำแหน่งนิดๆหน่อยๆเนี่ยเรามีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับโดนเพนนะครับโดนอันเลนขี่คอโดนซาต้าบินนะครับก็คือหายในแว็บเดียวนะครับผมเราเป็นแค่ carry ตัวบางๆนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันเกินตัวนะครับผมที่มันไม่ใช่หน้าที่เรานะเราพยายามฟาร์มให้มีเงินนะครับแล้วเอา damage ไปตบเขานะครับผมซาต้าเนี่ยยืนกันป้อมเนี่ยเขามีโอกาสที่จะบินสูงนะครับซึ่งเราเนี่ยเล่นระยะโอเค เขาไม่บินเรานะครับเรารอ ulti นะครับผมโบ๊ะเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงมาเรียบร้อยครับผมเห็นปะเราก็ยืนในระยะที่เราทำ damage ได้ด้วยนะครับไม่ใช่ยืนหลังเกินนะไอตัวนี้ยังไง ผมมายิงยิงยิงเข้าไปโบ๊ะโบ๊ะเรียบร้อยครับผม ถอยก่อนนะเผื่อแบบโอเคเพนมาแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เราได้กำไรแล้วนะแต่ว่า wave เราไม่ค่อยดีนะครับเราต้องกลับมาทำ wave นะครับซึ่งแอตทีเนี่ยทำถูกต้องนะครับผมกลับไปทำ wave ก่อนเนาะ ก็ผมจะออกเป็นธนูดูดเลือดใหญ่เลยนะครับ item ชิ้นนี้เนี่ยก็จะอาจจะทำให้เราเนี่ยรอดตายได้ง่ายขึ้นนะอาจจะมีช็อตปาฏิหาริย์แบบกดดูดเลือดแล้วแบบได้เลือดคืนมานะครับแบบรอดตายอะไรประมาณนั้นเวลาที่โดนล้วงนะครับ ก็จะช่วยเราได้นะครับผม สำหรับเกมนี้คือแอตทิกเนี่ยก็เป็นเม็ดม่วงเลยนะครับส่วนก็ ถือว่าน่าจะเก่งอยู่นะครับสำหรับแอตทิกตัวนี้นะก็ เราพอจะพึ่งพาเขาได้อยู่นะครับ <laughs> เราช่วยเขาทำ damage นะครับผม carry เนี่ยมีหน้าที่ไม่ใช่แค่ดิมีหน้าที่หลักเลยคือการทำ damage ให้มากที่สุดนะครับผมช่วยเพื่อนนะทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับผม ถ้าเล่น carry แล้วไม่รวยนะครับก็มันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับทีมเนี่ยจะมาหวังอะไรเนี่ยเราเนี่ยจากเราเนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับผมก็พยายามหาเงินไว้นะครับ มันเอาไปใช้ได้กับ carry ทุกตัวนะครับไม่ใช่แค่เทลนะครับผม carry ทุกตัวนะครับต้องหาเงินให้เก่งนะคนที่เล่น carry นะครับผม เนี่ยเล่นแบบผมนะครับเห็นว่าผมมี creep ผมก็ฟาร์มนะครับเจอตรงไหนเนี่ยเจอ creep ตรงไหนผมฟาร์มหมดนะครับเนี่ยเราเอาตังค์นะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องไปไล่ฆ่าเขาขนาดนั้นนะการฆ่าเนี่ยมันได้ตังค์ก็จริงนะครับแต่ว่ามันเสี่ยงไงแต่การที่เราตี creep เนี่ยมันได้ตังค์มาแบบง่ายๆโดยที่เราไม่เสี่ยงตายเลยนะครับมันไม่มีใครโดน creep ฆ่าตายได้ง่ายๆนะครับผมก็ นั่นแหละครับพยายามหาเงินก่อนนะครับแล้วค่อยๆไปไล่บวกเขานะครับผม อาหาเพื่อนเราอะไรวะน่ะ <laughs> ผมยิงไป เฮ้ยเพนล้วงผมนะ แต่ไหวผมตีไปดิโดนไปนะไอ้เพน จะมาล้วงผมนะโอเคเรามีธนูดูดเลือดแล้วนะครับผมก็ฟินอยู่นะ เราน่าจะได้ป้อมล่างนะครับป้อมล่างกับป้อมกลางนะซึ่งผมจะคุมป้อมล่างไว้นะครับแต่ก็ระวังซาต้าบินด้วยนะครับฟอเรนบอกว่าหนาวเล่นไม่ออก <laughs> น่าจะล้ำไม่ไปนะครับผม เราเบี่ยงซ้ายนะครับเพราะว่ายืนไกลจากซาต้าเนาะ เกือบโดนบินนะครับผมซึ่งผมจะยิงป้อมให้แตกแล้วผมก็จะยิงคนต่อนะครับแล้วก็ flick เข้าไปยิงไม่ได้นะครับผม จนมุมนะแต่ไหวอยู่เรามีดูดเลือดนะครับผมกดเข้าไปมาดิ มา ยืนเป็นป้อมนะครับผมรู้จักป้อมเดินได้ป่ะเอ้ยใจเย็นเทลไม่ใช่เทลดิเพน มาผมยิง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 มาดิมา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 ดิครับก็มาดิครับแต่น่าจะไม่รอดนะครับผมฟอร์เรนฝากด้วยเพื่อนจัดไป โป๊ะโป๊ะปุบฝับโป๊ะเฟะเรียบร้อยครับผมโอ้โหช็อตนี้เราอย่างเอานะ quad kill เลยนะครับ <laughs> เดินเป็นแบบป้อมเคลื่อนที่เลยนะครับผมยิงโคตรแรงนะครับเห็นว่า Curse of Death กับ ดาบคินะครับผมมันจะโหดมากๆเทลนะมันจะโหดเร็วนะครับผมแอทีบอกว่าอดนะครับน่าจะเป็นอด mega kill เนาะเพื่อนเราจบบ้านได้ไหมเนี่ยทุกคน ลำไปครับผมอันแน่มีขี่คอนะครับแต่ไม่เป็นไรฟอร์เรนเอ้ยไอฟอร์เรนตัวนี้ เล่นดีนะครับปาดิ ปาดอกขู่ไปหนึ่งที ซึ่งผมต้องรีบเดินไปเติมเพื่อนนะครับผมพูดไม่ค่อยชัดเลยนะทุกคน คือแบบ มันเป็นร้อนในนะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดแบบพูดผิดๆนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค เราได้ buff แดงมานะโอ้โหเทลนี่มี buff แดงนี่โคตรจี๊ดนะครับมันจะทำให้เหมือนแบบ skill หนึ่งแล้วกลับมาเหมือน patch แรกๆเลยนะครับ <laughs> skill หนึ่ง patch แรกๆเนี่ยมันจะตี slow ด้วยนะครับแต่ patch นี้มันไม่ตี slow นะครับแต่ว่ามันยิงแรงกว่า patch ปกตินะครับผม ไม่ใช่สิมันยิงแรงกว่า patch ก่อนนะครับ ก็ ยืนระยะของเราไปเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เริ่มห้าวได้นิดนึงแล้วนะเพราะว่าเอ้ยผมก็กดดูดเลือดใส่เลยนะเพราะคิดว่าแบบเขาจะเอาสุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อกี้นี้เราไม่กดดูดเลือดนะแล้วเขาฟันเราเนี่ยเราจะไม่ได้เลือดคืนเลยนะครับ อันนี้เรามีของนะเราก็ห้าวได้นะครับผมยืนหน้าได้อยู่นะครับ แต่ก็แบบอย่าหน้าเกินนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้มี flick นะครับถ้ามี flick เนี่ยก็อาจจะแบบกล้าเล่นนิดนึงนะครับผม เติม damage ไปโอ้โหเดินไม่ดีเลยผมไม่ได้ยิงเลยเปิด skill หนึ่งแล้วไม่ได้ยิงนี่คือฟรีจัดนะโคตรเหงา เหงาจุงเลยอะ ช็อตนี้ไงดีเพื่อน creep กำลังจะเข้านะครับ แต่เราก็เคลียร์ creep ไป เพนมันจะเอาผมนะ ไม่ได้ดิเพื่อน ไม่ตายนะครับเอาซาต้ายังไงเอาล่วงไปเลยตัวยิงไป3ที4ทีนะครับ ให้เตะเข้ามาผมยิง stun เข้าไป ยืนแบบกุมขมับกุมขมับไปนะ ไอตัวนี้ขี่คอเอาโดนหมดอ้าวหมดนะครับ creep กำลังมานะเกมนี้ก็น่าจะ GG แล้วนะครับผม คิดว่า น่าจะไม่มีปาฏิหาริย์อะไรนะเพราะว่า เขาแบบ20กว่าวิอ่ะ <laughs> ไปเพื่อนตีป้อมก็แบบสบายใจ โอเคครับผมก็แนวทางการเล่นเทลเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ก็จะมีช็อตห้าวช็อตหนึ่งนะครับที่ผม flicker เข้าไปเพื่อจะไปยิงซาต้านะครับเพราะผมคิดว่าผมน่าจะทำได้นะแล้วมันก็ทำได้จริงๆนะครับผมก็เป็นช็อตที่ห้าวนิดนึงนะครับช็อตแบบนั้นไม่ควรจะทำนะครับ ก็ quad kill ไปนะครับเกมนี้ก็เกือบ mega kill อยู่นะครับถ้าเกิดมีดาบดูดเลือดเนี่ยก็น่าจะ mega kill ธนูสิธนูดูดเลือดนะครับทำ damage ไป 36.4% เลยนะครับถือว่าเยอะนะครับผมในหน้าที่ของ carry นะก็ทำ damage ได้เท่านี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ